แวะมาทานโรตีมะตะบะท่าพระอาทิตย์ครับ ความสุขระหว่างทาง ปล่อยให้น้องๆเล่นไป บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาซุปหางวัว แล้วก็มะตะบะไก่กลับบ้านนะครับ
ค่ะ
โอเค
รับสองอย่างกลับบ้าน
สองอย่างสองอย่าง มันจะรอดไหมเนี่ย
นอนทำเป็นนอน
ฉันนอน ฉันรอดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร โอเค ทานแล้วนะคะ
อยู่ร้านนู้นนะคะ แต่เขาชอบมาอยู่ที่นี่
ชอบมาเล่น โอเค ตามนั้น
ยาต้องหากลับบ้านอีกหนึ่ง
มัสมั่น แกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา วันนี้มื้อกลางวันเราก็ต้องมา พะแนง เนื้อนะครับพะแนงไก่ แล้วก็ ซุปหางวัวร้อนๆข้าวเหลืองนะครับตบท้ายด้วยของหวานโรตี โรตี เนย น้ำตาล นมนี่ present นะครับโอเคเมื่อเรามาถนนท่าพระอาทิตย์ก็ต้องแวะมาร้านเนี้ยครับผมลำพานเสร็จเนี่ยผมต้องใส่ถุงกลับบ้านเพื่อไปฝากคนที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วย ไม่ต้องทานแล้วบอกว่าอร่อยแค่นั้นหรอกผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะงั้นขอผมทานเลยแล้วกันขอบคุณมากครับ